ไปครับผมตอนนี้ยกล้อเลยครับผมยกล้อไปเลยครับยกล้อแล้วครับผมยกล้อแล้วจังหวะนี้อู้ชนชนชนอู้หู สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมก็อยู่ในรายการอู้วา Channel นะครับผมตอนนี้ท่านผู้ชมก็อยู่ในเกม GTAV นะครับผมก็ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นนะครับว่าข้างหน้าผมผมมีอะไรนะครับใช่ครับหมาอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะครับก็คือเป็นรถ X-Max นะครับผม X-Max ตัวนี้เป็นตัว สองพันสิบแปด นะครับผมก็ผมก็หยิบมารีวิวเลยนะครับผมเผื่อมีคนอยากได้นะครับผมนะก็วันนี้มีแขกรับเชิญนะครับผมก็คือพี่ไมเคิลนั่นเองนะครับผมก็รับพี่ไมเคิลมาแบบร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันนะครับผมว่ามีอะไรเราก็แบบเออแบบเสี่ยงเสี่ยงตายไปด้วยกันนะครับผมเพราะว่าพี่เทเวอร์ของเราเนี่ยขี่รถโคตรอับปีเลยนะครับผมนะเออก็อยากแบบให้พี่ไอ้ไมเคิลน่ะอยากมาลองประสบการณ์กับพี่เทเวอร์บ้างนะครับผมโอเคมาก็สำหรับ X-Max คันนี้นะครับผมก็จะบอกได้เลยนะครับว่าเขาทำมาได้แบบค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆเอาเดี๋ยว <laughs> คือแบบผมถือปืนแล้วพี่แกก็ถือด้วยนะครับคือแบบผู้คนแตกตื่นกันมากเลยตอนนี้ <laughs> นะครับผมมาก็เรามาดูตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับ X-Max คันนี้นะครับผมเนี่ยดูเลยเขาทำได้มาออกละเอียดแล้วก็แบบเหมือนมากๆเลยนะครับผมนะ อ่าเนี่ยดูดิดูดิดูดูตรงเนี้ยดูตรงเนี้ยดูตรงเนี้ยคือแบบเขาทำออกมาดีมากๆเลยนะครับผมรายละเอียดแบบค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยนะฮะเนี่ยแล้วก็ท่อรถเนี่ยท่อรถมันแค่มันมันมันคล้ายๆ พี ซี เอ็กซ์ มากๆเลยนะครับข้อท่อรถเนี่ยดูเนี่ยดูลักษณะตรงรายละเอียดตรงเบาะฮะคือแบบเนียบมากๆเลยนะครับแล้วคือประเด็นเนี่ยเข็มไมล์มันขึ้นด้วยนะเออคันนี้เข็มไมล์ขึ้นด้วย เออเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะสวยด้วยนะสีแดงแดงดำนะท่านผู้ชมแต่ว่าวันนี้เราจะแต่งเป็นสีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมสำหรับ X-Max สองพันสิบแปด นะครับผมถ้าผมพูดผิดยังไงขออภัยด้วยนะน่าจะเป็น สองพันสิบแปดนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเออโอเคไปเดี๋ยวเราลองขี่กันดูนะครับผมว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับโอเคขึ้นมาพี่ไมเคิลโอเคเดี๋ยวให้พี่เทเวอร์ใส่หมวกกันครับเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่รถนะครับผมนี่คือหมวกพี่แกเนี่ยโคตรโคตรโบราณเลยฮะ <laughs> คือแทนที่จะใส่หมวกเหมือนพี่แบบไมเคิลบ้างนะท่านผู้ชมมันถึงจะแบบดูเท่นะฮะโอเคนะครับเนี่ยการขี่เนี่ยมันก็แบบมัน
Hey, you want to dust off the tennis racket?
ผมคิดว่ามัน คล้ายๆรถของตำรวจนะท่านผู้ชมของรถตำรวจเมืองเมืองเมืองบ้านนอกอ่ะที่มันจะขี่เป็นรถสีขาวๆอ่ะเออผมว่ามันคล้ายๆของรถตำรวจคันนั้นนะมันอาจจะเป็นตัวทับกันก็ได้แต่ว่ามันเป็นของ
There's a court nearby.
add-on นะมันไม่ใช่ mod ทับ อ่ามันก็จะเป็นแบบรถประมาณนั้นแหละครับผมเออแต่ว่าแรงนะเดิมๆนี่แรง มากๆเลยนะท่านผู้ชม
Hey, we ain't far from a movie theater.
แรง เดิมนะแบบ
You want to catch a flick?
แบบแรงเลยแรงเดิมๆเนี่ย อ่าแล้วก็ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าของแต่งคันนี้มันมีอะไรบ้างนะท่านผู้ชมเนี่ยดูดูโช้คของเขาดิ
Hey, there's a bar right around here.
โช้คเขาคือ แบบ
You want to grab a drink?
สีเหลืองแล้วแบบโอ้โหเป็นอะไรที่แบบโคตรสุดยอดมากๆเลยฮะสมจริงโคตรๆเลยนี่ดูดิดูโช้คนะตอนตอนที่โช้คมันทำงานอ่าดูดิดูดิโอ้โหโอ้โหดูดิเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆเลยนะฮะคือพี่พี่พี่ไมเคิลเนี่ยคือชะตาขาดนะคือเดี๋ยวคันนี้เป็นไรวะ <laughs> คือพี่ไมเคิลชะตาขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะที่มาขึ้นรถกับพี่เทเวอร์เนี่ยพี่เทเวอร์แกเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะโอเคนะผมเดี๋ยวเราจะลองเอาไปแต่งดูนะท่านผู้ชมนะว่า X-Max คันเนี่ยของแต่งของมันเนี่ยมันจะมีเยอะหรือเปล่านะท่านผู้ชมแล้วก็มันจะเดี๋ยวแป๊บนึงไปผิดทางเดี๋ยวเดี๋ยวรถก่อน <laughs> โอ้โหดูดูดู <laughs> ดูดิ แค่แค่นี้ก็เสี่ยงตายแล้ว
I ain't in this car.
<laughs> ชิบหายอ่ะเรายังไม่รู้นะว่าคันเนี่ยของแต่งของเขาเนี่ยมันจะมีเยอะแล้วก็มีน้อยแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองไปดูพร้อมๆกันเลยนะอู้เดี๋ยวเราอู้คือครับ <laughs> หกร้อยกิโลเมตรเองนะหรือว่าอยู่ข้างหน้าเรานี่เองคือเดิมๆมันก็แรงมากๆเลยนะเดิมๆเนี่ย ดูดิขี่ไปสองร้อยนะอู้เดี๋ยวขี่ไปสองร้อยเลยเมื่อกี้อ่ะถ้าแบบไม่มีรถมาขวางก่อนอ่ะแปะไปสองร้อยแน่ๆฮะเออถ้าไปแต่งออกมาเนี่ยจะเท่าไหร่อ่ะผมว่าสองร้อยกว่าๆได้อ่ะ ดูดูเห็นไหมไหมขี่แค่นี้ก็ดูปาไปสองร้อยสิบโอ้โหสองโอ้โหผมว่าไม่ใช่ละ <laughs> เดิมๆสองร้อยกว่าๆแล้วเมื่อกี้อ่ะถ้าไปแต่งเนี่ยโอ้ไม่ไม่จะตีไปสามร้อยเลยหรือเปล่าเนี่ยเออ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูเผลอๆของแต่งมันอาจจะไม่เยอะก็ได้นะท่านผู้ชมนะ
Santos has really done
อ ของมันอาจจะไม่เยอะก็ได้เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับผมโอเคสวัสดีช่างอัน อ่าเรามาดูของแต่งสิบเอ็ดชิ้นนะผมก็ก็ถือว่า ไม่น้อยหรือว่าไม่มากจนเกินไปสำหรับมอไซค์นะฮะอันนี้เสียงแต่ไม่เอานะไฟซีนอนก็ใส่เข้าไปฮะโอเคแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นป้ายทะเบียนโอเคป้ายทะเบียนจริงๆฮะ เออในในส่วนสีนะครับผมสีเราจะเอาเป็นแบบด้านนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมชอบสีอะไรที่มันด้านๆเอ้ยสีขาวก็โอเคอยู่นะขาวแบบขาวโทนดำอ่ะเออก็ใช้ได้นะไหนเรามาเป็นสีน้ำเงินดูดิ เพราะว่าผมในหัวผมคิดว่าเป็นสีน้ำเงินนะน่าจะโอเคหรือเปล่าไหนดูดู blue อยู่ไหน blue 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 นี่ไงอ่ะ blue เดี๋ยวผมอยากได้เป็นสีเข้มๆอ่ะมีหรือเปล่าวะ ไม่มีฮะน่าจะเป็น blue ตัวนี้แหละที่มันน่าจะเป็นเข้มสุดแล้วล่ะในอยู่ไหนล่ะ สี blue สี blue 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 นี่ไงนี่ไงนี่น่าจะเป็นตัวนี้แหละฮะโอเคสีที่สองมันน่าจะเป็นสีตรงอันนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอ๋อสีล้อ อ๋อสีล้อเราจะเป็น สีนี้ละกันนะครับผมนะ อ่าคาคาร์บอนคาคาร์บอนเป็น carbon black นะท่านผู้ชม โอเคน่าจะเป็นประมาณนี้แล้วส่วนอันนี้ล่ะ อันนี้โหลดต่ำเหรอหรือยังไง ไม่แน่ใจนะครับผมอันนี้เทอร์โบอู้ รถมอเตอร์ไซค์มีเทอร์โบด้วยเหรอ <laughs> ชิบหายโคตรเท่เลยโอเคส่วนล้อนะครับผมล้อเราเปลี่ยนดีไหม ผมว่า มันก็ไม่ขึ้นนะ มันไม่ขึ้นให้เห็นนะมันน่าจะเปลี่ยนไม่ได้ฮะ เปลี่ยนไม่ได้ก็ดีครับผมขี้เกียจเปลี่ยนไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> เออโอเคน่าจะมีประมาณนี้ครับโอเคก็ของแต่งก็ไม่เยอะมากนะคือเอาเข้ามาแต่งก็เปลี่ยนแค่สีแล้วก็แบบตัวเครื่องเล็กๆน้อยๆฮะสำหรับคันนี้นะฮะโอเคประมาณนี้เลย เนี่ยก็ ถือว่าใช้ได้นะท่านผู้ชมนะดู
Please, can you stop being so judgmental about everything?
ดิ อุ้ยเบิร์น ยางท่านผู้ชมไปย
You hate me, you hate Los Santos,
กล้อเลยครับผม โอเคนะวันนี้โอ้โหเดี๋ยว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 
Better than
ไอ้เหี้ยโคตรพุ่ง ชิบหายดูดิ
No, it's
พุ่งมากเลย
who thinks you're better than everyone.
เดี๋ยวลองลองลองแท็กต้อง มานะสนาม
Better than me, better than normal people, all
ยาวๆของผมต้องมานะ ครับผมจังหวะนี้ มาสนามประลองรถต้องมาแล้วท่านผู้ชมคือตอนที่เราออกมาจากร้านช่างอันนะขี่มานิดนึงเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งโคตรพุ่งเลยผมว่าน่าจะแรงน่าดูเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้กี่โมงละ ตอนนี้สี่โมงนะครับผมโอเคก็น่าจะโอเคอยู่นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านะว่าคันเนี้ยเนี่ยหลังจากไปแต่งมาแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะแปะสามร้อยได้หรือเปล่าเนี่ยคือมันพุ่งมากเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่ามันจะเป็นยังไงครับผมมาเบิร์นยางที่ two one ไปครับผมจังหวะนี้โอ้โหดูดิมันพุ่งมากๆเลยท่านผู้ชมดิเกียร์สองไปที่สองร้อยดูดิโอ้โห เกียร์สองสองร้อยชิบหายเดี๋ยว สามร้อยไหมเนี่ย เฮ้ยมอไซค์เฮียอะไรเนี่ยขี่สามร้อย เฮ้ยมีสองเกียร์ด้วยนะประเด็น ดูดิสามร้อยห้าฮะ ไอ้เฮียแม่งแรงเกินเดี๋ยวเข็มไม้ฮะเดี๋ยวมาดูเข็มไม้เข็มไม้เข็มไม้โอเคเนี่ยเข็มไม้ขึ้นด้วยนะผู้ชมนะเข็มไม้ขึ้นนะเนี่ยเข็มไม้ขึ้นเออ โอ้ผมว่าน่าจะตันอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้านะ ดูทรงแล้วเนี่ยดูดิไอ้เฮียแม่งโคตรแรง X-Max ก็น่าจะธรรมดานะผู้ชมนะเพราะว่า X-Max ในชีวิตจริงเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะดุมากๆเลยนะจริงๆอ่ะเสียงมันโคตรดุเลยถ้าเป็นจริงๆอ่ะเออ แต่ว่าถ้าจะให้ชีวิตจริงมันแรงแค่นี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันถึงหรือเปล่านะถ้าใครรู้ยังไงก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะเออไอ้เหี้ยแม่งสามร้อยหกไอ้เหี้ยแม่งโคตรแรงมาเดี๋ยวเราต้องไปประลองละ <laughs> ไม่ไม่คือแบบไม่ไม่ไม่ประลองไม่ได้ละเดี๋ยวเรามาประลองกับพวกแบบรถซุปเปอร์คาร์บ้างนะท่านผู้ชมโอเคเราจะ teleport ไปเลยดีกว่าเนาะ เราจะมาประลองกับพวกรถซุปเปอร์คาร์ดูนะฮะมา โอเคมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะวันนี้เราพาพี่ไมเคิลมาแข่งรถนะครับผมให้พี่แกมาเปิดโลกกว้างดูนะครับผม <laughs> เออโอเคมาเดี๋ยวขอเข้าด้วยนะท่านผู้ชมโอเคเสียไปห้าร้อยนะครับผมมามาผมไม่กลัวจังหวะนี้ X-Max ผมวิ่งสามร้อยอะคิดดูเฮ้ยถึงคิวเราละมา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  มอไซค์คันนี้พร้อมแล้วฮะดูดิ X-Max แม่งโคตรแม่งโคตรพุ่งอ่ะบอกเลยพุ่งโคตรๆอ่ะ ผมว่าผมน่าจะชนะนะ ไฟไม่ใช่ไฟดิ <laughs> กูพูดซะเป็นมวยเลยใช่ไหม ในแข่งการในการแข่งครั้งนี้ผมผมน่าจะชนะเพราะว่าการออกตัวผมก็โคตรพุ่งละ เราจะมาดูกันนะครับผมว่าผมจะแพ้หรือว่าจะชนะนะครับผม โอเคทำความ ร้อนยางนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมขี่มอเตอร์ไซค์ความร้อนยางไม่ขึ้นวะดูดิ ความร้อนยางไม่ไม่ขึ้นอะ แล้วอีกคนนึงอยู่ไหน ไม่รู้นะครับอีกคนนึงน่าจะนี่หรือเปล่า เอ๊ะมีแค่นี้เหรอเดี๋ยวนะ ปกติมีสี่คันนี่ ใช่ไหมอ๋อนี่ไงมาละโอเค เฮ้ยดูดิความร้อนยางผมไม่งยี่สิบองศาละ อ่ะโอเคประมาณนี้ก็ได้นะครับผมมาเราเอาพี่ไมเคิลมาแข่งรถนะครับผมมาโอเคมาเจ๊ปล่อย โอเคที่ two one ไปครับผมโอ้โหออกตัวผมต่อให้ก่อนเลยผมบอกเลยผมต่อให้ก่อนฮะโอ้โหอย่างน้อยผมก็ไม่ได้ที่โหลกอะ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้แบบคุยไว้ซะดิบดีแล้วว่าจะชนะ แต่ว่าสองคันนี้พุ่งมากๆฮะเออครั้งหน้าผมยังไม่พูดไปละ <laughs> มันเสียเซลล์ฮะ <laughs> ที่หมายกูไม่น่าพูดเลยว่าแบบต้องชนะแน่นอนโอ้โหแพ้เลยเห็นไหมไม่น่าพูดเลยคือผมรู้ว่ารถผมพุ่งมากๆเลยนะคือรถพวกนี้มันพุ่งกว่าอีกอะ ชิบหายมาเดี๋ยวผมจะมาขอแจมกับเขาไม่รู้ว่าทันไหมนะโอเคทันนะทันทันทันโอเคทันทันทันมาเจ๊เจ๊รีบปล่อยเจ๊ผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้วผมขอจะขอผมพอพร้อมแล้วเนี่ย ไปครับผมขอออกก่อนละกันนะเจ๊ <laughs> เฮ้ยได้อะครั้งนี้ครั้งนี้ได้อยู่เฮ้ยครั้งนี้ไม่มีใครทันผมเลยอะผมบอกเลยผมขาดนำขาดเนี่ยนำขาดโด่งเลยดูดิยกล้อด้วยฮะยกล้อด้วย เอ้ยนำขาดโด่งเลยอะถ้านับเป็นวิได้น่าจะประมาณแปดวิอุ้ยไม่ใช่ละพูดเล่น <laughs> อะไรมันจะเร็วขนาดนั้นวะ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราไปต่อคิวดีกว่าเนาะเราจะไม่แบบเอ้ยนี่ไงถึงคิวเราพอดีเลย เอ๊ะขนาดผมไม่ได้อยู่ในวงนะเนี่ย หรือว่าผมจ่ายเงินมามันเลยแบบจองจองตั๋วให้ผมเลยผมว่าน่าน่าจะมีส่วนนะเออ โอเคมาฮะโอ้โหดูแต่ละคันนี่ท่านผู้ชมมีแต่คันแบบเท่ๆอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงขอจัดรถดีๆก่อน เออประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเข้าไปให้มันแบบใกล้ๆกันฮะอ่าประมาณนี้สี่คันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับครั้งนี้เราอยู่ขวาสุดเลยนะฮะมาพร้อมละที่ เอ้ยเจ๊ที่ two one ไปครับผมตอนนี้ยกล้อเลยครับผมยกล้อไปเลยครับยกล้อแล้วครับผมยกล้อแล้วจังหวะนี้อู้ชนชนชนอู้หูโอ้โห ดูดิแรงแค่ไหนอ่ะโอ้โหดูดูท่านผู้ชมดูนะไหนข้างหลังโอ้โหไม่ทันผมเลยฮะผมบอกเลยกี่วิสิบสองวิอู้ถึงกับใช้ร่มเลยอะ รถผมมันแรงเกินไง <laughs> แรงเกินแรงเกินต้องใช้ร่มเลยชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวคือเราต้องออกเราเราเราต้องออกตัวแบบยกล้อนะผมว่าเนี่ยมันถึงจะเร็ว หรือเปล่าว่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเรารอคิวดีกว่าผมไม่อยากไปไปแจมกับเขาอะโอเคปากบอกไม่แจมนะครับแต่ว่าใจมันไปแล้วฮะไปครับผมจังหวะนี้ขอโอ้ยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตัดตัดออกตัดออกตัดออก โอเคมาครั้งนี้เอาจริงนะฮะครั้งนี้เมื่อกี้น่าเสียเลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหว่าจะไปขอแจมกับเขาชิบหายเอ้ยยกล้อยกล้อแบบยกล้อสูงเกินอะปิ้นเลยชิบหายพี่ไมเคิลกูหัวแตกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เออโอเคมาครั้งนี้ผมจะไม่ยกล้อแบบเกินไปแล้วนะถ้ายกล้อเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันหัวทิ่มเหมือนเดิมฮะ <laughs> เออโอเคมาไหนอีกสองคันนะครับผมอีกสองคันก็ครบชุดของเราแล้วนะฮะมาครั้งนี้ผมบอกเลยผมที่หนึ่งแน่นอนนะแบบที่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบอกเลยที่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ two one ไปครับผมจังหวะนี้ยกล้อเลยอู้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยพอพอพอยกแค่นี้แหละ <laughs> เดี๋ยวปิ้นนะเดี๋ยวปิ้นเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีคันนี้เหมือนมันจะตามทันผมหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูดูเหมือนมันจะสูสีมากๆเลยนี่เนี่ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วเอ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นอุ้ยใครที่หนึ่งอ่าผมฮะเอ้ยเอ้ยเวลาก็ใกล้เคียงกันอยู่นะ โอ้โหถ้าเกิดไกลกว่านี้ผมแพ้มันนะเนี่ยดูทรงละจริงๆผมแพ้มันเอาเดี๋ยวมันหนึ่ง แล้วทำไม รถผมมันเปลี่ยนสีวะ หรือว่าผมไปกดอะไรผิดเหรอ <laughs> ไม่แน่ใจนะ ผมน่าจะไปกดอะไรผิดมั้ง เออ โอเคนะผมนะก็สำหรับเกม GTAV ในวันนี้สำหรับรถ อ่ารถอะไรวะ รถ X-Max คันนี้นะครับผมก็จะมีไว้เพียงประมาณนี้เลยนะครับผมนะ อ่า ก็คือรถคันเนี้ยสรุปได้เลยว่าแบบถ้าไม่แต่งเนี่ยท่านผู้ชมก็ถือว่าเอาไปแข่งได้เลยนะ ถ้าไปแต่งเนี่ยก็คือโคตรแรงเลย ขนาดยังไม่แต่งนะเนี่ย ขนาดแบบตอนยังไม่แต่งมันยังพุ่งเลยฮะ ไปแต่งออกมาเนี่ยแม่งโคตรพุ่ง เออ นะครับผมถ้าเกิดใครอยากได้มอสตัวนี้ผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับผมเผื่อแบบมีคนอยากหยิบไปเล่นนะครับผมโอเค วันนี้บทบาทของพี่ไมเคิลก็มีประมาณนี้แหละครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม